รีโนเวทตึกเก่าย่านตลาดน้อยโดยทีมสถาปนิกจาก IF โดยไอเดียหลักคือตึกอยู่นานแต่การใช้งานเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ใครอยากรู้ที่มาของตึก 100 ปีว่าเรื่องราวเป็นยังไง ย้อนกลับไปฟังคลิป part แรกกันก่อนได้เลยครับ โดยอาคารชัยพัฒนสินที่ตอนนี้กลายมาเป็น The Corner House มีองค์ประกอบที่ได้รับอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมนีโอคลาสสิกและโรมัน มีจุดที่น่าสนใจอย่างซุ้มโค้งครึ่งวงกลม เสาทรงสี่เหลี่ยม และอิทธิพลจากสถาปัตยกรรมจีนครับ อย่างหลังคาทรงปั้นหยาที่มุงด้วยกระเบื้องจีน และโครงสร้างภายในที่ยังคงเผยให้เห็นถึงโครงสร้างคานหลัก และคานซอยดั้งเดิมแบบอาคารอุตสาหกรรม ซึ่งบอกเล่าเรื่องราวการใช้งานในอดีตได้เป็นอย่างดีเลย อาคารนี้ต้องบอกเลยครับว่ามีโครงสร้างเดิมที่สวยมากเลยนะครับ โดยที่บริเวณชั้นหนึ่งมีช่องแสงที่น่าสนใจสถาปนิกจึงตั้งใจเก็บส่วนนี้ไว้เลยครับ และเมื่ออาคารนี้จะถูกเปลี่ยนเป็นโครงการ public เขาจึงเริ่มสังเกตว่าในบริเวณที่ตั้งอาคาร traffic กลางคืนค่อนข้างเยอะครับ เขาจึงทำการทุบผนังชั้นหนึ่งให้ดูเหมือนเป็นใต้ถุน เพื่อให้ space ดูเข้าถึงง่าย และมีการเพิ่มกิมมิคดีไซน์ประตูใหม่ครับ ซึ่งเป็นประตูบานเฟียม ซึ่งมีต้นแบบมาจากอาคารเฮงออกซิเจน ตึกเก่าที่อยู่ไม่ไกลจากอาคารนี้ ใครที่มาลองเดินไปดูได้นะครับ ต่อมาครับคือการทาสีชั้นหนึ่งให้ทึบ และทุบเสาที่โผล่ขึ้นจากดาดฟ้าออก เปลี่ยนให้เป็นราวกันตกปูนปั้นสไตล์ colonial ให้เข้ากับภาพลักษณ์ของอาคาร เพื่อสร้างสัดส่วนของอาคารให้น่าสนใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้น facade หัวมุมของอาคารก็ถูกใช้เป็นพื้นที่ขึงแบนเนอร์ในปัจจุบัน ตอนนี้แสงเริ่มเข้าสู่ตัวอาคารแล้วครับ แต่บันไดยังคงมืดทึบอยู่สถาปนิกจึงรื้อและทุบหลังคา เพื่อเจาะช่องแสงให้ลมมายังตัวบันได พร้อมทั้งปรับผนังลิฟต์ให้เป็นกระจกสีดำเพื่อให้ดูทันสมัยมากขึ้น และเปลี่ยนพื้นที่ใต้หลังคาจากบ่อเก็บน้ำสำหรับทำน้ำอัดลม ให้กลายเป็น pavilion สวยๆ ที่คนสามารถเข้ามาจัดนิทรรศการและใช้งานได้ ส่วนชั้น 2 ถูกเปลี่ยนเป็นพื้นที่แกลเลอรี่และออฟฟิศ และชั้น 3 ถูกเปลี่ยนให้เป็น co-working space ที่มีชื่อว่า Such a Small World และนี่คือเรื่องราวของอาคารเกิดใหม่ที่ปรับตัวพร้อมกับรับวิถีชีวิตของคนในปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยครับ